สวัสดีค่ะ ป้าเปิ้ล Story วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวผลไม้สดจากระยองเลยนะคะ สวนของท่านบาหยัน Channel ค่ะ เอ๊ะ กล่องนี้นะคะ กล่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ส่งมานะคะ หนักก็หนักด้วยนะคะเนี่ย เป็นผลไม้ที่ป้าเปิ้ลนะคะ สั่งมาจากสวนท่านบาหยัน Channel นะคะ มันต้องเป็นผลไม้สดแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดออกมาแล้ว อะไรเอ่ย อยู่ในลังนี้ ลองกองกับมังคุดนั่นเองค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นะคะ ป้าเปิ้ลก็ได้สั่งลองกองสดๆเลยนะคะ สามกิโลค่ะ มังคุดอีก สามกิโลนะ สดจากไร่เลยนะคะ อันนี้ น่ากินมากๆเลยค่ะ สดๆจากสวนเลยนะคะ สามกิโลร้อยเองนะคะ มังคุด สามกิโลร้อย ลองกองก็ สามกิโลร้อยค่ะ อย่างนี้ป้าไม่ต้องซื้อแถวๆนี้แล้ว สั่งตรงจากสวนสดๆมาได้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองมาชิมดูดีกว่า ป้าเปิ้ลชอบมากเลยนะคะ มังคุดมีประโยชน์มาก แล้วก็มังคุดนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้รสเย็นค่ะ ไม่หวานจนเกินไปนะคะ มีสารต่อต้านมะเร็งด้วยนะคะ ทานได้เลยเยอะๆก็ได้ค่ะ สดมากๆเลยดูซิดูซิ ป้าเปิ้ลบีบออกมาเลย บีบก็ง่ายนะคะ ออกมาแล้ว ว้าว สวยขาวเลยนะคะ ไม่มีเสียเลยนะคะ ไม่มีเหลือง ไม่มีแก้วเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ท่านบาหยัน Channel นะคะ สั่งมาทานครั้งนี้ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เป็นไงคะเพื่อนๆ ถ้าอยากทานสดๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องสั่งไปเลยค่ะที่บาหยัน Channel นะคะโฉมหน้าท่านบาหยันนะคะ ก็จะสาวสวยคนนี้เลยนะคะ ท่านบาหยันค่ะ เอามาลองกินลองกองดูบ้างนะคะ โอ้โห หวานฉ่ำอร่อยค่ะ อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ แบบนี้ป้าเปิ้ลชอบมากเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็สดด้วยที่สำคัญนะคะ ใครอยากทานนะคะ ก็สั่งเลยนะคะ สั่งเลยตรงจากท่านบาแหยว Channel ได้เลยนะคะวันนี้ป้าเปิ้ลก็มารีวิวนะคะ ผลไม้สดจากไร่จากสวนที่ระยองเลยนะคะ คลิปดีๆอย่างนี้นะคะ ใครชอบนะคะ ก็ช่วยกันกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าเปิ้ลด้วยนะคะ ผลไม้สดเลย สดจากไร่จริงๆค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ป้าเปิ้ล Story ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ